สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของฉัน ฉันชื่อ Kamila วันนี้เราจะมาพูดตัวประกอบร่วมมากที่สุด มาเริ่มกันเลย
ก่อนที่เราจะพูดถึงตัวประกอบร่วมมากที่สุด เราต้องรู้ว่าตัวประกอบคืออะไร ตัวประกอบคือตัวเลขที่หารตัวเลขอื่นได้ลงตัวโดยไม่มีเศษ ตัวอย่างเช่น ตัวประกอบของ8คือ 1 2 4 และ 8 เนื่องจาก1คูณ8และ2คูณ4ได้ 8 ที่นี้เรามาพูดถึงตัวประกอบร่วมมากที่สุดกัน คุณเข้าใจตัวประกอบร่วมมากที่สุดได้ยังไง ตัวประกอบร่วมมากที่สุดคือตัวเลขที่ใหญ่ที่สุดที่สามารถหารตัวเลขสองตัวได้ลงตัว ฉันจะอธิบายให้คุณฟังโดยยกตัวอย่าง 12 และ 18 ก่อนอื่นเราจะหาตัวประกอบของ 12 1คูณ12 2คูณ6 และ3คูณ4ได้ 12 และ1คูณ18 2คูณ9 และ3คูณ6 เท่ากับ 18 ตอนนี้มาเขียนแบบง่ายๆกัน เพื่อให้เราเห็นตัวประกอบทั้งหมดที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจน คุณหาตัวประกอบร่วมตัวใดตัวหนึ่งเจอหรือไม่ ใช่แล้วเราจะเห็นว่า 1 2 3 และ 6 ทั้งก็เป็นตัวประกอบของ 12 และ 18 ซึ่งหมายความว่าตัวประกอบเหล่านี้เป็นตัวประกอบร่วมในที่นี้ คำว่ามากที่สุดหมายถึงตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดหรือใหญ่ที่สุด ดังนั้นเราจำเป็นต้องหาตัวเลขที่มากที่สุดในตัวประกอบเหล่านี้ ตอนนี้คุณรู้หรือไม่ว่าตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดของ 12 และ 18 คืออะไร ใช่แล้ว 6 เป็นตัวประกอบที่มากที่สุด เพราะ 6 เป็นตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดที่นี่ แต่คุณอาจจะสงสัยว่ามันมีประสิทธิภาพอย่างไร ลองนึกภาพว่าครูบอกให้คุณลดรูปเศษส่วนนี้ คุณส่วนใหญ่จะพยายามหารด้วย 2 แล้วหารด้วย 3 สำหรับเราเราได้เรียนรู้แล้วว่า 6 เป็นตัวประกอบร่วมมากที่สุดของ 12 และ 18 ดังนั้นเราจะหารด้วย 6 12 หารด้วย 6 เท่ากับ 2 และ 18 หารด้วย 6 เท่ากับ 3 ซึ่งทำให้เราได้2ส่วน3ตอนนี้มาทำแบบฝึกหัดกันก่อน ขั้นแรกเราจะหาตัวประกอบ จากนั้นจึงระบุตัวประกอบร่วม และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด หาตัวประกอบที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งก็ 5 ดังนั้น ตัวประกอบร่วมมากที่สุดของ 15 และ 20 ก็คือ 5 แล้วตัวประกอบร่วมมากที่สุดของ 204 และ 344 ล่ะ เนื่องจากตัวเลขนี้มีขนาดใหญ่ เราจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบเฉพาะ เทคนิคนี้ง่ายมาก เราเพียงแค่ต้องหาจนกว่าตัวเลขทั้งหมดจะเป็นจำนวนเฉพาะ สำหรับ 204 คือ 102 คูณ 2 จากนั้น 51 คูณ 2 สำหรับ 102 และ 17 คูณ 3 สำหรับ 51 เช่นเดียวกันสำหรับ 344 ดังนั้นสำหรับ 344 คือ 172 คูณ 2 86 คูณ 2 สำหรับ 172 และ 43 คูณ 2 สำหรับ 86 ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าตัวเลขที่ทั้งหมดเป็นจำนวนเฉพาะ ในการแยกตัวประกอบเฉพาะ เราคูณตัวเลขที่มีตัวประกอบร่วมมากที่สุด เพื่อหาตัวประกอบร่วมมากที่สุด ดังนั้นที่นี่เรามี 2 และ 2 ซึ่งหมายความว่าตัวประกอบร่วมมากที่สุดของ 204 และ 344 คือ 4 เพราะ 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้ช่วยให้คุณเข้าใจตัวประกอบร่วมมากที่สุดได้ดีขึ้น โปรดกดไลค์และอย่าลืมสมัครรับข้อมูลเพื่อเรียนรู้บทเรียนคณิต